เชื่อไหมมีหลายคนเลยนะที่ยังไม่รู้ว่า MINI เจ ซี ดับเบิลยู อ่ะ ที่บอกว่า เจ ซี ดับเบิลยู เจ ซี ดับเบิลยู เนี่ย รถแรงรถแรงอ่ะมันคืออะไร บางคนที่เป็นแฟนมินิอันเนี้ยในใจอ่ะรู้อยู่แล้ว แล้วทุกคนก็อยากได้ใช่ไหมคะ ซึ่ง John Cooper Works นะคะ ก็มีที่มาตรงที่ว่าเขาอ่ะเป็นสำนักแต่งรถ ตั้งใจที่จะแต่งรถมินิให้มีสมรรถนะที่ดีทำลายความเชื่อต่างๆ ในณยุคนั้นจอห์นคูเปอร์เป็นชื่อของคนนะ จุดเริ่มต้นก็มาจากปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นี่แหละ ที่เขามีการแข่งเป็นแข่งรถแบบมาราธอนน่ะนึกออกไหมแล้วก็มีสถานที่ที่แบบมันขับยากมากๆ ทั้งหิมะทั้งคดเคี้ยวเลี้ยวเลาะเลี้ยวแบบหักศอกอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ แล้วความเชื่อของเอ่อสมัยก่อนเนี่ยก็คือเขาเอาแต่รถที่เป็นไซส์ใหญ่อะมาทำรถแข่งกัน แต่จอห์นคูเปอร์มองว่านี่แหละ เขาจะสร้างตำนานให้กับมินิ จนสุดท้ายเขาก็ชนะการแข่งขันมอนติคาร์โลอะเธอ มันแบบเซอร์ไพรส์มากๆ คนยุคนั้นก็เลยรู้จักมินิจากจอห์นคูเปอร์ค่ะ ลูกชายของจอห์นคูเปอร์นะคะ เขาก็ได้ทำการก่อตั้ง John Cooper Works ขึ้นมาในปี สองพันสอง ค่ะ แล้วก็ได้ร่วมมือกับมินินะคะ อย่างเป็นทางการ ซึ่ง MINI John Cooper Works ก็มีการพัฒนาขึ้นจากแต่ก่อนก็มีรถสันดาปแล้ว ตอนนี้ก็เป็น All Electric ที่เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางคนก็เคยเห็นนะคะ จากโฆษณาในตามโซเชียลต่างๆ หรือว่าจากคลิปที่มีการรีวิวรถ John Cooper Works มาแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีให้ทดลองขับแล้วที่ Europa Motor สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะตอนนี้นะคะ ไม่เป็นไรเลย ติดต่อบิวเข้ามาแล้วอยากจะลองทดลองขับว่า feeling เนี้ยมันใช่ตัวตนของคุณจริงๆหรือเปล่า ก็ติดต่อบิวมาได้เลยที่ contact ด้านบนนี้นะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ